นี่เป็นกรณีที่เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ เป็นคุณผู้ชายนะคะ ถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ ภรรยาก็เลยไปแจ้งความ แต่กลายเป็นว่าตำรวจไม่รับแจ้งความค่ะ ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ครับ
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ เหตุเกิดในร้านอาหารแห่งหนึ่งบริเวณฝั่งตรงข้ามสน.ลาดกระบัง จะเห็นว่ามีคุณผู้หญิงเสื้อสีขาวเดินเข้ามา แล้วก็ชี้หน้าต่อว่าด่าทอผู้ชายเสื้อดำที่นั่งอยู่
ครับ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยถูกระบุนะคะว่าเป็นกตตรโรงพักแห่งหนึ่งก็คือเป็นคณะกรรมการตำรวจประจำโรงพัก สาเหตุเกิดมาจากว่านั่งดื่มเหล้าที่ร้านจนร้านปิดแล้วยังไม่ยอมกลับ สาวคนสนิทโทรศัพท์มาตามก็ยังไม่ยอมกลับ
อืม
สาวเจ้าเขาก็เลยบุกมาตามที่ร้านแล้วก็มีปากเสียงกันอ่ะทีนี้ภรรยาเจ้าของร้านเนี่ยก็เลยเข้าไปห้ามปราม แต่อีกฝ่ายนึกว่าอ๋อเนี่ยพนักงานร้านที่ฝ่ายชายมาติดพันก็เลยไปตามกลุ่มชายฉกรรจ์มาอีกสองคนนะคะมาหาเรื่อง
ครับ
พอเจ้าของร้านซึ่งเป็นผู้ชายอายุ ห้าสิบ ปีเห็นเหตุการณ์ก็เลยเข้าไปห้าม แต่ถูกกลับผู้ชายคนนี้ที่มานั่งดื่มเหล้าเนี่ยยกพวกรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสมองบวมยังไม่ได้สตินะคะ เหตุเกิดช่วงตีสามของคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
คือภรรยาของนายปุณณภพอายุห้าสิบปีผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟัง บอกคืนวันเกิดเหตุสาวคนสนิทของนายวิทยาที่บอกว่าเป็นกตตรเนี่ยได้มาตามหาฝ่ายชายเข้ามาก็พูดจาไม่ค่อยดีครับคือไม่พอใจที่นายวิทยามานั่งอยู่ที่ร้านแล้วก็กล่าวหาว่าเธอเนี่ยมีอะไรกับนายวิทยาเธอบอกเธอไม่มี ไม่มีอะไรเลยเธอไม่มีอะไรกับลูกค้าเลยสุดท้ายก็มีปากเสียงกันจากนั้นอีกฝ่ายโทรตามพวกเป็นกาดของสถานบันเทิงอีกแห่งหนึ่งมาที่ร้านมาหาเรื่องอีกครับจนสามีเห็นก็เข้ามาห้ามก่อนจะถูกอีกฝ่ายรุมต่อยจนล้มและใช้เท้าเตะที่หัวจนสลบ โดยนายวิทยาพูดจาคือกลางใส่ตำรวจที่เข้ามาระงับเหตุอ้างตัวว่าเป็นกตตรเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูตำรวจบอกว่าให้รีบไปแจ้งความที่โรงพักแต่เธอบอกว่าตอนนั้นไม่ได้ไปแจ้งความเพราะต้องพาแฟนก็คือสามีของเธอไปส่งโรงพยาบาลก่อนหลังจากนั้นไปแจ้งความปรากฏว่าพอไปแจ้งความตำรวจไม่รับแจ้งความครับ บอกว่าคู่กรณีมาแจ้งความเอาไว้แล้วครับ
หญิงอะค่ะเอาไหล่มาชนเรามากระแทกเราก่อนอะไรประมาณนี้เราก็หันหลังมาเราก็สู้ตามนี่แหละค่ะก็ ทีนี้ก็ชุลมุนอะเกิดการชุลมุนแล้วก็แฟนก็ห้ามอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ยังไงไม่รู้ก็ น่าจะต่อยแล้วแฟนก็ คือล้มลงไปแล้วเขาก็ใช้เท้าเตะไปที่หัวอะไรประมาณนี้แล้วนิ่งไปเลย
ไปแจ้งความแล้วแล้วเรามี
มันรู้สึกว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมมันรู้สึกว่า
ก็คือเขาก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้รับแจ้งความแม้แต่ลงบันทึกประจำวันใช่ไหม
เขา เขาไม่ไม่เขาเมินเฉยกันแล้วไม่ไม่ไม่เขียนไม่อะไรเลย
ตอนนี้เธอบอกว่าอยากให้ตำรวจดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะคะไม่อยากไกล่เกลี่ยเพราะว่าสามีอาการหนักมากเป็นตายเท่ากันใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ในห้อง
ครับ
ไอ ซี ยู คุณหมอบอกรอดูอาการเพราะว่ามีเลือดคั่งในสมองหลังเกิดเหตุก็ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับมาเลยนะคะขณะที่คุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดรับว่าจะเร่งดำเนินการประสานผู้บังคับบัญชาของตำรวจพื้นที่ให้และเร่งเอาผิดกับกตตรคนนี้นะคะรวมทั้งจะไปร้องกระทรวงมหาดไทยให้ตรวจสอบพฤติกรรมแล้วก็ตรวจสอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
ครับ
นี่ค่ะ